กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ด้วยกิจกรรมก่อนหน้านี้ผมที่ตัวเกมเนี่ยจะมีการแจกปืนกระบอกใหม่ล่าสุด kn44 ใน skin ระดับ Common และก็ตัวละครในระดับ Epic แต่ว่าในตอนนี้ผมก็ยังมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยที่ยังสงสัยกับการทำกิจกรรมแล้วก็ยังทำกิจกรรมไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะมารีวิวกิจกรรมนี้เนี่ยแบบละเอียดอีกทีนึงนั่นเองนะสำหรับผู้เล่นที่ยังสงสัยในการทำกิจกรรมนี้ โดยสำหรับกิจกรรมนี้ผมจะมีระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆในการทำกิจกรรมนี้เนี่ยเราต้องเก็บแต้มให้ครบทั้งหมด 100 แต้มเพื่อปลดล็อกของรางวัลทั้ง 4 อย่าง แต่ว่าแต้มที่เราเนี่ยสามารถฟาร์มหาทั้งหมดของผมจะอยู่ทั้งหมด 120 แต้ม ถ้าเกิดว่า quest บาง quest ในนี้ บางอย่างครับผมเราสามารถเลือกที่จะไม่ทำก็ได้นั่นเองนะ ในส่วนของไอเทมของรางวัลนะผม ถ้าเกิดว่าเราเก็บครบ 20 แต้มเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนตัวกล่องสุ่มอาวุธปืน ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการได้อุปกรณ์ที่เป็นปืนเนี่ยก็ค่อนข้างสูง ก็จะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ที่กำลังหาปืนดีๆในการใช้งานกล่องนี้เนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสที่เราเนี่ยหาปืน rare มาใช้งานได้ในช่วงแรก 40 แต้มครับผมเป็นปืน SMRS แล้วก็ในส่วนของ 70 แต้มที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้กันก็คือปืน kn44 ที่เป็นปืนใหม่แล้วก็เป็นปืนที่ดีเยี่ยมมาก รายละเอียดของ kn44 พี่ลิงเนี่ยก็ทำคลิปเสริมไปเรียบร้อยนะ ใครสนใจก็เข้าไปดูคลิปเก่ากันได้นิดนึงนะเดี๋ยวพี่ลิงก็จะพูดเกี่ยวกับรายละเอียดอีกนิดนึงสำหรับปืนนี้ในคลิปนี้เหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายผมที่อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนอยากได้ตอน 100 แต้มก็คือตัวละคร Prophet อันนี้ก็คือตัวละครแบบถาวรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำเลยว่าใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้ หรืออยากได้ตัวละครระดับ epic ก็ต้องทำ quest นี้ให้ครบหมดทุกคนเลย แต่ก่อนที่จะเข้าสู่หัวข้อของวันนี้ผมพี่ลิงเนี่ยก็อยากจะพูดแสดงความคิดเห็นอะไรเล็กน้อยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผม แล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกับพี่ลิง หรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นั่นเองนะ อย่างแรกเลยผมจากกิจกรรมนี้มาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าในอนาคตผมปืนใหม่เนี่ยจะมีโอกาสที่จะมาซ้ำกับกิจกรรมเหมือนเดิมแบบนี้บ่อยๆก็คือเขาเนี่ยจะให้ผู้เล่นที่เป็นสายฟรีเนี่ยสามารถหาได้ แต่ว่า skin ที่ได้เนี่ยก็จะอย่างที่รู้กันว่าเป็นระดับเพียงแค่ common เท่านั้นนะผม และสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายเปย์ผมก็แน่นอนว่าตัวปืนก็ยังคงมีความสวยงามแล้วก็มากกว่าแต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าเราก็ต้องจ่ายนิดหนึ่งครับผม อันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องการเห็นเลยว่าเขาเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแล้วก็สายเปย์อย่างเท่าเทียมกันนั่นเองอันนี้ก็สิ่งแรกเลยที่พี่ลิงเนี่ยค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนจากกิจกรรมตัวนี้ เพราะฉะนั้นในความคิดของพี่ลิงครับผม ถ้าเกิดว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมียอดทำถึงกำหนดเอาไว้ หรือว่ามีคนเติมเงินถึงกำหนดเอาไว้จนถึงระดับหนึ่งเนี่ยแต่พี่ลิงก็ไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่นะ พี่ลิงคาดการณ์ว่าอนาคตปืนใหม่มันต้องมาซ้ำๆแบบนี้กันแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีเลยสำหรับผู้เล่นที่เป็นทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนั่นเองนะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเจ้าปืนใหม่ kn44 ผมพอดีพี่ลิงเนี่ยไปเจอช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งมาผมที่เขาทำสถิติข้อมูลมาเพราะฉะนั้นก็จะยืมภาพมารีวิวเกี่ยวกับข้อมูลสถิติของปืนใหม่กันสักนิดหนึ่งครับผม สำหรับแรงดีดของเจ้าปืนใหม่ kn-44 ผมเมื่อใส่ตัว grid แล้วก็ไม่ใส่ตัว grid เนี่ยสังเกตว่าความแตกต่างมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่งนะก็คือถ้าเกิดเราใส่ตัว grid มาลดแรงถีบเข้ามาเนี่ยการคุมปืนเนี่ยก็จะง่ายขึ้นกว่าเกือบๆ 30% เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับการใส่เจ้าตัวลดแรงถีบสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ ในส่วนของการเปรียบเทียบกับปืนอื่นๆนะผมก็ในตอนนี้ตัวอย่างของเขาเนี่ยก็จะมีตัว kn-44 มี LK24 มีตัวไทย 25 และตัว HBR A3 สังเกตดีๆว่าส่วนใหญ่เนี่ยรัศมีของการยิงหรือว่าแรงดีดเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับตัวของปืนยอดนิยมอย่างเช่นตัวไทย 25 หรือว่าตัว AK17 หรือว่า LK24 เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่อยู่ในระดับ meta ปานกลางเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานเล่นได้กับพวกปืน meta หลักสู้ๆแบบสูสีกันได้อยู่เลยนะสำหรับคนที่ยิงแม่นๆและต่อมาผมในส่วนของตัว damage ของตัวปืนตามระยะทางก็ต้องขึ้นชื่อว่าปืนนี้เป็นปืนที่มีระยะยิงค่อนข้างไกลและ damage แรงถ้าเกิดว่าใครที่สังเกตแบบผิวเผินดูแบบว่าไม่สนใจอะไรมากเนี่ยก็อาจจะดูว่าปืนมันก็ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าดูดีๆผมในเรื่องของอัตราหาค่าเฉลี่ยของตัว damage เนี่ยเจ้าตัว kn-44 ผมในการยิงระยะกลางถึงระยะไกลเนี่ยจะเป็นปืนที่รักษา damage ได้ค่อนข้างดีมากครับผมก็คือ damage เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 24-19 หน่วยด้วยกันผมในการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเพราะฉะนั้นปืนนี้ก็จะเป็นปืนที่เหมาะสำหรับการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนั่นเองก็คือ damage ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะรักษาเฉลี่ยได้ดีกว่าปืนอื่นๆที่เป็นปืนใน meta ในตอนนี้มากๆเพราะฉะนั้นจากที่พี่ลิกสรุปว่าผมปืน kn-44 เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งกระบอกที่สามารถติด top ใน meta ในตอนนี้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆแต่คนเลยว่าเราจะเลือกที่เป็นสายฟรีทำ quest หรือว่าจะเลือกที่จะเติมเงินเพื่อเอา skin สวยๆงามมาใช้งานนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็กลับไปที่เทคนิคในการทำ quest กันต่อเอาล่ะคราวนี้ผมเราก็มาดูเทคนิคในการทำ quest นี้ให้เสร็จภายในเวลาที่สั้นที่สุดกันดีกว่าผม เอาจริงๆเนี่ยในการที่จะทำ quest ให้หมดเนี่ยเราต้องเล่นเฉลี่ยผม 90 รอบ และในการเล่นรอบนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเวลาได้เร็วๆเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 นาทีผมถ้าเกิดว่าในการทำภารกิจอีเวนต์นี้เนี่ยใครที่ทำครบได้ภายในวันเดียวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นเนี่ยเร็วสุดก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับผมอันนี้คือเวลาที่เร็วที่สุดจากพี่ลิงเนี่ยทำการคำนวณมานิดนึงนะแต่เกิดว่าใครที่แบบไม่ซีเรียสค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเกมเนี่ยก็มีระยะเวลาประมาณ 7 วันกว่าๆหรือเกิดว่าค่อยๆทำสบายๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถเคลียร์ quest นี้ได้ภายในวันเดียวนะสำหรับคนที่เป็นสายขยัน สำหรับเทคนิคการเล่นอย่างแรกเลยครับผมตัว quest เนี่ยจะมีภารกิจ 2 ภารกิจที่เราเนี่ยต้องเล่นกับเพื่อนครบทั้งหมด 15 แมตช์ในโหมดของ MP เพราะฉะนั้นในการที่เราจะประหยัดเวลาให้มากที่สุดครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยในการเล่น 15 รอบ เราเนี่ยต้องชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันอย่างน้อย 2 คนขึ้นไป อันนี้เนี่ยก็จะประหยัดเวลาในการเล่นเกือบเท่าตัวเลย อย่างที่2ครับผมในการเล่นภารกิจโหมดต่างๆเนี่ยก็จะมีการแยกภารกิจเสริมให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ ก็อย่างเช่นการเล่นในโหมดของ Frontline ให้ครบทั้งหมด 30 แมตช์โดยเงื่อนไขผมของการเล่นในโหมดนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลเสริมอีกนิดนึงก็คือในการที่เราเล่นในโหมด Frontline ปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้ Hunter Killer Drone ในการสังหารศัตรูเนี่ยอีก 10 คนในโหมดของ Frontline เท่านั้น และสำหรับเจ้า Hunter Killer Drone คืออะไรผมให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่ตัว Score Streak ครับผมจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่ 3 ที่ใช้แต้มในการเรียกเนี่ย500 หน่วย ก็คือในตอนที่เราเนี่ยเล่นในโหมด Frontline อยู่ผมเราต้องพยายามใช้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยในการสังหารศัตรูให้ได้ด้วยนะจำนวนทั้งหมด 10 คน และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะทำ quest ให้ได้จบให้เร็วที่สุดผมการเลือกตัวด่านในการเล่นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ ก็อย่างเช่นในด่านของ Frontline เนี่ยด่านที่พี่ลิงแนะนำเนี่ยจะมี 2 ด่าน ด่านแรกเลยผมก็เป็นด่าน Kill House สาเหตุเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบครับผม เกิดมาปุ๊บเนี่ยเจอปุ๊บเราสามารถที่จะยิงกันได้ทันทีทำให้เกมเนี่ยจบเร็วก็ส่งผลต่อระยะเวลาในการเล่นทับกันด้วยนะเพราะอย่าลืมว่าเราต้องเล่นกันทั้งหมด 30 รอบเพื่อทำให้จบภารกิจนั่นเองนะและอีกด่านหนึ่งของผมก็คือด่าน Nuketown ก็คล้ายๆกับตัว Kill House ก็คือเมื่อเกิดมาปุ๊บเปอร์เซ็นต์ในการเจอเปอร์เซ็นต์ในการที่จะยิงกันเนี่ยค่อนข้างเร็ว ก็ถือว่าเป็น 2 ด่านที่พี่ลิงแนะนำในการเล่นในโหมดนี้นะเพื่อจะได้ทำ quest ให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากันมากๆเลยก็คือสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่เนี่ยในการเรียกใช้งานของตัว Hunter Killer Drone เนี่ยบางทีก็เก็บแต้มเรียกไม่ได้ผมก็คือเล่นปุ๊บเนี่ยแล้วเราตายก่อนที่จะได้เรียก โดยคำแนะนำของพี่ลิงก็คือในการจัดเซตที่เล่นและก็ง่ายที่สุดพี่ลิงแนะนำว่าให้เราเล่นเป็นสายแคมป์ครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่สามารถเล่นปืน sniper ได้เนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าการเล่น sniper เนี่ยก็เป็นทางออกที่ดีมาก แต่บางคนที่ไม่ถนัดปืน sniper ปืนพี่ลิงแนะนำก็ในการเล่นสายแคมป์ก็คือตัว S36 นะเนื่องด้วย S36 มันยิงไกลแล้วก็ยิงแรงทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้ก็ไม่ต้องเล่นสายบุกนะเล่นเป็นสายตั้งแคมป์เอาเนี่ยบวกกับการใช้งานของตัว perk เพิ่มคะแนนในการสังหารศัตรูอีก 25% ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสังหารศัตรูได้เพียงแค่ 4 คนนิดๆก็สามารถที่จะเรียกในส่วนตัว item Score Streak ตัว Hunter Killer Drone ได้แล้วนั่นเองนะก็จะประหยัดเวลาในการเล่นไปอีกเท่าตัวหนึ่ง และต่อมากับภารกิจในอย่างที่3ครับผม อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับการเล่นในโหมด Frontline แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดของ Deathmatch ก็จะเล่นเหมือนเดิมครับผมก็คือเล่น 10 รอบแล้วก็ 30 รอบตามลำดับ แต่มีเงื่อนไขที่จะเพิ่มใหม่ๆนิดนึงก็คือ ในการเล่นในโหมดของ Deathmatch นะผมเราต้องใช้ตัวธนู Sparrow ในการสังหารศัตรูเนี่ยอีก 15 คน สำหรับหน้าตาของเจ้าตัวธนู Sparrow ผมก็จะเป็นตามนี้เลยผมก็จะเป็นอุปกรณ์ธนูที่เราสามารถยิงเป็นลูกระเบิดได้ โดยสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ผมอาจจะยังไม่มีเจ้าธนูตัวนี้ผมโดยเราสามารถหาซื้อเจ้าธนู Sparrow นี้ได้จากในร้านค้าซีผม ราคาของเจ้าธนูนี้เนี่ยถ้าพี่ลิงจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,400 ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่มี และสำหรับด่านที่แนะนำในการเล่นในโหมด Deathmatch ผมก็จะมี 2 ด่านให้อีกเหมือนเดิม ด่านแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวด่านใหม่ผมกับด่าน Cache และอีกด่านหนึ่งผมก็จะเป็นด่าน Kill House เหมือนเดิม เพราะว่า 2 ด่านนี้เนี่ยพื้นที่ในการปะทะเนี่ยค่อนข้างเร็วมากผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เบื่อๆ2ด่านนี้เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นด่าน Nuketown ก็ได้เหมือนกันนะแต่โดยรวมเนี่ย Cache กับ Kill House เนี่ย2ด่านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บเวลาได้เร็วที่สุดเพราะว่าในการเล่นแต่ละรอบ ถ้าเกิดว่าเราทำเวลาเร็วๆมีเพื่อนดีๆเนี่ยใช้เวลาในการเล่นประมาณ 2 นาทีนิดๆก็จบด่านแล้วนั่นเองนะ แต่ก็ภารกิจสุดท้ายผมอย่างที่ 4 กับการเล่นในโหมด Domination ทั้งหมด 30 รอบ อันนี้ต้องบอกเลยว่า Domination เนี่ยคืออะไรที่เป็นปัญหามากที่สุดผมเพราะว่าการเล่นในแต่ละรอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยผมอย่างที่จบเร็วที่สุดเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ 4-5 นาที เล่น 30 รอบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องใช้เวลาลงกับไอ้ด่านนี้เนี่ยประมาณเฉลี่ยเกือบๆ 2-3 ชั่วโมง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ทำตามทริคแนะนำพี่ลิงจากทริคที่ 1 2 3 แล้วเนี่ยในการทำ quest ของตัว Domination นี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่การเล่น 10 รอบ กับการยึดจุด 15 ครั้งในโหมดของ Domination นี้เท่านั้นผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับของแต่อย่าลืมว่ามันก็จะมีอีก quest หนึ่งผมที่เราได้ MVP 5 ครั้งแต่อันนี้เนี่ยพี่ลิงว่าทุกๆคนก็น่าจะได้ในระหว่างที่การทำ quest อื่นๆแล้วนั่นเองนะก็ไม่มีปัญหาอะไรผมเพราะฉะนั้น ในการทำ quest เนี่ยตัว 30 รอบเนี่ยเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นั่นเองนะ ในส่วนของการเล่นด่าน Domination ผมก็คือด่าน ABC เนี่ยด่านที่พี่ลิงแนะนำเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 ด่านด้วยกันผมด่านแรกเนี่ยก็จะเป็นด่าน Nuketown เหมือนเดิมเพราะว่าด่านนี้มันยึดเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดง่าย ด่านที่ 2 ที่พี่ลิงค่อนข้างแนะนำผมก็จะมีตัว Crossfire หรืออาจจะเป็นตัว Stand Off ก็ได้ 2 ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็ยึดจุดง่ายเหมือนกันก็ปรับตามสไตล์ของแต่ละคนเลยว่าชอบเล่นด่านไหน แต่อย่าลืมนะว่าในการเล่นเนี่ยพยายามที่จะเล่นแล้วก็ยึดจุดแล้วก็คุ้มกันให้ได้เร็วที่สุดก็จะทำให้เราเนี่ยจบได้เร็วที่สุดนั่นเอง และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการแนะนำเทคนิคในการทำ quest รับปืน kn44 พี่ลิงเชื่อว่าในการทำ quest นี้เนี่ยใครที่ทำแบบจริงๆจังๆเนี่ยประมาณสัก 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะได้ครบแล้วนะ แต่เกิดว่าใครที่มีเวลาในการเล่นน้อยเนี่ยก็อย่างที่พี่ลิงบอกไปเสมอว่า quest นี้เนี่ยมีเวลาเป็น 1 อาทิตย์กว่าๆเพราะฉะนั้นเล่นวันละ 4-5 รอบหรือวันละ 10 รอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ quest ได้ครบหมดแน่นอนขอเพียงแค่เราเนี่ยต้องเป็นสายขยันในการเล่นเท่านั้นเองนะ เหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะผมก็ไปแล้วปิ๊บ